ค่ะเมื่อทุกคนวันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่นะคะที่ เราสะสมกันนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน เออเราต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าเราต้องมีงานต้องทำอีกอะแต่เรามารีวิวก่อนก็ไปดูเซตแรกกัน เลยนะคะ นะคะแป๊บนึงนะอ่ะเซตแรกก็จะเป็นอันนี้อันบังแมนหนึ่ง สอง สามสามนะสาม สี่ค่ะ ห้า คือเสียเนี่ยซื้อมาตั้งนานแล้วอืมตอนนั้นใช่ไหมเจ้าที่เราสั่งอ่ะเขาเราสั่งเขาไปว่าเอาเป็นจัมโบ้อันปังแมนเขาก็หมดแล้วอ่ะ มันก็ไม่มีเพราะของมัน อันนี้คือเราเพิ่งซื้อมาล่าสุดที่สำเพ็ง โคตรน่ารักเลยอะแบบ อืมเราต้องขอโทษนะที่เราพูดว่าโคตรอะ เพราะว่ามันถูกจริงๆนะราคาสิบบาทนะอันเนี้ย ค่ะ อันปังแมนจะมีอยู่ห้าอัน นี่นะเซตแรก ก็ไปดูเซตต่อไปกันเลย อ๊บ นี่ค่ะ เซตนี้นะคะจะเป็นคัพเค้กค่ะ อุ๊ย มันเห็นโดนัทออกไป นี่นะ สีแดง จะมีเก็บ สีส้มค่ะ กับสีเขียว สีเขียวมันแตกอะ โอ้ เละเทะเลย ก็ไปดูเซตต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเซตโดนัทค่ะ เป็นโดนัททั้งหลายนะคะ เช่นอันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้คือเราชอบเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย ดูดิ สโลว์มาก อันนี้ก็สโลว์นะ อืม นะ ก็ไปดูเซตต่อไปกันเลย นี่ค่ะ จะเป็นเซตแฮมเบอร์เกอร์ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อันแรก อันที่สอง อันที่สาม จะมีหน้าสองอัน จะไม่มีหน้าอยู่หนึ่งอันนะ ก็ไปดูเซตต่อไปกันเลยค่ะ เราต้องรีบหน่อยเพราะเรามีงานต้องทำนะ ไปดูเซตต่อไปกันเลย เซตนี้จะมีสองอันแต่เป็นคัพเค้กค่ะ อันแรกจะเป็นสีชมพู อันที่สองจะเป็นสีน้ำตาล เราซื้อมานะจากตลาดแล้วแบบตอนแรกเราไปซื้อของจากร้านอื่นแล้วเราก็ไม่คิดว่าแบบเฮ้ย แบบตลาดอย่างเงี้ยมีสกุชชี่ขายอะ แล้วก็แบบ เฮ้ยอึ้งแล้วเราก็เดินไปซื้อเลยนะ เออมันเยื้องยากเวลาแล้วเนี่ย ก็ไปดูเซตต่อไปกันเลยค่ะ จะบอกอันนี้คือเซตมั่วค่ะ อันแรกก็จะเป็นปังนี้ น่ารักจริง ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้ แพนเค้กค่ะ ต่อไปจะเป็นบันแบบนี้นะ น่ารักมากเลย มันไม่มีหน้าอื่น มันมีแต่หน้านี้เราก็เลยเอามา แล้วก็อันนี้ เซตนี้ก็เนี่ยมีสี่อันก็ไปดูเซตต่อไปกันเลย จะบอกว่าโดนัทจะมีอันหนึ่งนะ เป็นอันนี้ อันนี้คือโดนัทแบบธรรมดา แต่จะมีโดนัทอีกอย่างหนึ่งนะ เป็นพอนโดริง อ่ะ ก็ดูเซตต่อไปกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวขอโทษนะคะ เดี๋ยวไปดูเซตต่อไปกันเลย นี่ค่ะ มันจะมีสองอัน อันนี้ก็ชอบนะ เป็นปังแผ่นสไลด์ค่ะ อ่า มันจะ อันนี้จะไม่มีหน้า แต่อันนี้จะมีหน้า นะ จะมีสองอันนะ ก็ไปดูเซตต่อไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะ โดนัทพอนโดริง มันก็อัน ตอนแรกนะ เราคิดว่ามันจะใหญ่อะ แต่อันนี้มันเล็กมากเลย เห็นไหม เนี่ย เราชอบสีมัน เราชอบสีเขียวมากกว่าสีช็อกนะ เพราะว่าสีเขียวมันดูแบบธรรมชาติสดใสนะ แล้วก็อันนี้ แต่ข้างหลังอะ แบบเนี้ย รอยไหม้เราว่าเราชอบอันนี้มากกว่า มันจะดีกว่าไหม นะ ก็หอมนะคะเนี่ย สองอันนี้ ก็ไปดูเซตต่อไปกันเลยค่ะ เอาอันนี้มันไม่ใช่เซต มันเป็นสองอันสุดท้าย อันนี้ อันนี้คือเราทำเองค่ะ เราเอาบันอะ บันแบบอย่างนี้นะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาเราเอาให้ดู บันแบบนี้ มา มาราดหน้าเป็นแบบนี้ เราแกะหน้าตามันออกก็ราดเงี้ย แล้วก็จุดสีแดงแล้วเราก็ลอกมันออก เพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้ว อย่าเอามันกลับมามากเลยมันเปลืองอ่ะ เนี่ยอันแรก ต่อไปจะเป็นอันนี้ค่ะ อืม จะบอกว่าอันนี้ใครอยากได้ก็ติดต่อหน่อยนะ จะซื้อให้ มันเป็นราคาที่แบบถูกที่สุดในสกุชชี่แล้ว คงจะไม่มีใครขายถูกเท่านี้มาก่อน แล้วมันเป็นไซส์จัมโบ้อะดูดิ นะ นะ ก็เดี๋ยวไปดูรวมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะสกุชชี่รวมๆเราก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ อันนี้เดียวเองนะ